รายการอันนี้ เจาะข่าวเด็ดเจ็ดสีค่ะ นำเสนอโดยคุณทาทายังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะมาพบกับฝนฟ้าอากาศช่องเจ็ดสีนะ
เจ็ดสี
เจ็ดเจ็ด
ไม่ใช่อย่างนี้
นะคะเจ็ดนะคะ
น่ารัก สองน่ารัก 1,700
หนึ่งน่ารักสองน่ารัก
1,700 ก็ต้องน่ารัก
เจ็ดก็ต้องน่ารัก
มึงทำไม่ได้มันต้องอย่างนี้
1,700เนี่ยน้องน่ารักนะคะ
ถูกต้องไงแหละ
ก็
อีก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 
วันนี้
อีก
วันนี้นะคะภาคกลาง
วันนี้
เฮ้ย วันนี้ภาคกลางได้ฝนตกตั้งแต่ตอนประมาณบ่าย 3นะคะ
บ่าย 4ค่ะ
มันตกเลยค่ะตอนนี้แห้งแล้งมากเลย
แข่งแรงมาก
มาภาคใต้ต่อค่ะตอนนี้กำลังน้ำท่วมนะคะสกลเลยค่ะสกลเนี่ยน้ำท่วมอยู่ค่ะ ไอ้โทษทีค่ะภาคใต้ต้องจังหวัดสงขลาค่ะ
ต้องไปอ่าวไทยค่ะ อ่าวไทยเหรอ
เอาได้มันน้ำท่วมอยู่แล้ว
อ่าวไทยเนี่ยนะคะเป็นน้ำทะเลที่สวยงามค่ะทะเลอันดามัน
แต่
มันเป็นหมันค่ะ
มัน
มันเป็นหมันจึงออกลูกไม่ได้
ว้าวว้า
ตั้งชื่อทะเลอันดามัน นะคะ ก็ ไปภาคอีสานกันค่ะภาคอีสานคือสกลนครค่ะเขาแดกหมากันค่ะตอนนี้นะคะ
เกาหลีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เกาหลีมันแดกหมา
มุกดาหารเขาก็แจกหมากัน โอ้ยเหี้ย
ถ่าย
จะอัพลง YouTube กูจะอัพปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูจะถ่ายมึง ว่าค่ะ กูอ่านไปแป๊บเดียวมึงเนี่ยเออ ทาทาลุกขึ้น
กล้องมันนี่ก่อนดิแป๊บนึง
เอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งถ่าย อย่าถ่าย
อะไรวะ
อะไรเกี่ยวกับ
เขาไม่อยากให้ใครเล่นด้วย อัดไปก่อน
ไม่ ถ่ายวิดีโออยู่ แกจะได้อยู่ในทั่วโลกเลยนะคนทั้งโลกจะดูแกนะเว้ย YouTube เลยนะแคท
เขากับทาทามันโดนอัดไปดู
มาเลย เปิดหน้าหน่อย
เปิดค่ะ
หน้าหน่อยนะ
ดูเลยค่ะดูเลยค่ะดู
เหมือนลงหมดนะ เฮ้ย
จะค่ะคุณตา
บอยโอ้ยผมบุ๋งบุ๋งเลยเพิ่งรู้นะว่ามึงไปทำผมมา
ผม
เชื่อไหมครับผม
มาถ่ายหน่อยจ้า
เลยผู้ถ่ายรูปหนังสือ
อันนี้นะคะ นี่นะครับ ช่องข่าวบันเทิง
นี่ไงพี่
นี่คือคุณทะเลอันดามันนะคะที่แบบ
ถ่ายตรงนี้
เขาก็บอกว่าน้ำท่วมมากเลย
พี่แคท พี่ก้องไปทางนี้
ว่าคุณทะเลอันดามันบอกว่าคุณทะเลอันดามัน
คุณทามันจะดู คุณอันทะเลอาน้ำมันคุณเชลน้ำมัน
ทะเลอันดา
คุณอันบาเลแพ คุณอันบาเลเทเทวน้ำมัน
นี่ค่ะชมหน้าเขาโอ้ยยังไม่เห็นแค่
ไปช่วยแล้วช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ย บอกว่าไม่ใช่บอกว่าพี่แคทนะบอกว่าคุณทะเลอันดามัน
แล้วมาส่งก่อน ไม่เร็วๆพี่ก้องเร็วๆเป็นมือมัน
นี่คือโฉมหน้าของคุณทะเลอันดามันค่ะ
เป็นบ้าค่ะเขาก็ต้องเป็นบ้าไง ที่ทุกคนมีบ้าน
คุณทะเลอันดามันทับคุณ เอิญจน เสียหายชำรุดหนัก
หัวแตกเปล่า
และจากช่องข่าวบันเทิงกลายเป็นช่องข่าวธรรมดาค่ะ
เฮ้ยนั่งดีๆหน่อยแคท
ตอนนี้ค่ะได้เกิด เรื่องของ คุณ เอิญซึ่งโดน โขกหัวโดยคุณทะเลอันดามันค่ะ คุณทะเลอันดามันคุณจะมีอะไรสารภาพไหม คุณทะเลอันดามันคุณพูดก่อน
เฮ้ยไม่เล่น
คุณทะเลอันดามันคุณทะเลอันดามัน
ใครก็จะช่วยดี
ไม่ต้องถ่ายหน้าก็ได้แค่พูดบอกว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เร็วพูดมา
พี่แพ้เธอเลยเว้ยต้องตาม
หนูกลัวมากเลยค่ะหนูไม่ได้ทำก็ทำผิดเองค่ะหนูขอสาบานกับฟ้าว่า หนู จะไม่ทำบาปอีกค่ะ หนูคือทะเล อันดามันค่ะ
บอกว่าไม่
ขอบคุณสำหรับรายการค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้
ถ้าเกิดเป็นกางเกงขาสั้นแบบเนี้ยเขาก็ไม่ใส่อะไรมากมาย
ถ่ายอยู่นะ
ที่จริงมัน
กูถ่ายอยู่นะ กูถ่ายอยู่นะแป๊บนึงดิ
stop พอแล้วบ๊ายบายแค่นั้นแหละ
คุณทะเลอันดามันตอนนี้เขาได้ใส่เสื้อและทำผมบุ๋ง
มาอย่าถึง